สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ KHANOM Beach and Spa นะครับ อยู่ที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เราจะพามาดู รีสอร์ท นี้นะครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ บริเวณโดยรอบ จะสวยแค่ไหนเดี๋ยว ติดตามชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าโรงแรมครับ ภายนอก โรงแรม เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปในล็อบบี้นะครับ บรรยากาศดีครับ เดินเข้ามาในล็อบบี้นะครับ ครับ นี่เป็นล็อบบี้นะครับ ไหน เดี๋ยวเดินทะลุเข้าไปเลยนะครับ เป็นยังไงบ้าง สองข้างทางก็ มีน้ำใสมากนะครับ มีพุ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องพัก ต่างนะครับ มีทั้งเป็นหลังและเป็นตึก เดินเข้าไปชม ด้านใน รีสอร์ทแห่งนี้จะเดิน ลงไป ทะลุ ทะเลเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องพัก แบบวิลล่านะครับ สวัสดีครับ ครับบรรยากาศด้านใน ในห้องพักที่ว่าเป็น เป็นข้างบนตึกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็น่าจะเป็น วิลล่าเป็นหลังนะครับ เดินลงมาแป๊บเดียวก็จะถึงทะเลแล้วนะครับ ประมาณ ร้อยเมตรถึงทะเลครับ ที่พักแห่งนี้สวยงามมากครับ บรรยากาศส่วนตัว สองข้างทางก็เป็นห้องพักนะครับ เป็นบ้านพัก ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นอาหารเช้า อาหารเช้า ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำของรีสอร์ทแห่งนี้ งามมาก บรรยากาศสวยงามมากครับ ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำครับขนาดใหญ่ จะเล่นน้ำตรงไหนนะครับ อ่ะเดินลงไปทะเลเลยครับ
ก็จะไม่มีแบบนี้ด้วย
ก็มีสระให้เล่นไง
ก็อาบไม่ได้เลย
ครับเดี๋ยวพาเดินลงไปดู
กูจะอาบน้ำกัน
ยังไม่อาบนะครับ
น้ำไอ้อยู่เรื่องเดียว
ครับ
ลงโย
ก็เดินลงมาถึงทะเลแล้วนะครับ ประมาณร้อยเมตร
จับจับ
ถึงทะเลเลย
จับไปมันน้ำเดียว
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศตรงชายหาดนะครับ ชายหาด
ก็อยู่อาบน้ำด้วย
ฝั่งโรงแรม
ก็อยู่อาบน้ำแล้วเนี่ย
คุณยังไม่อาบน้ำ
ยาน้ำเอายาน้ำลงด้วย
โอ้โห
อาบแล้ว กูจะอาบแล้ว
ตรงนี้ก็เป็น หน้าโรงแรมนะครับ
แต่ทำไม่มาได้นะ
โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ พามาชมแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ